สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe นะคะ ช่องที่จะช่วย guideline ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบนะคะ หรือว่าติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนูเองก็จะมาช่วย guideline ให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ topic จะมาในเรื่องของการเมตตาอภัยและรักไร้เงื่อนไข ช่วยทำให้ สภาวะภายนอกดีขึ้นจริงไหมนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนจะเป็น topic ที่ต่อมาจากเรื่องของ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเพื่อสิ่งหนึ่งเสมอ ก็คือ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่า หลังจากที่เราเจอบท test อะค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะ มันมาเพื่ออะไร อย่างที่เจอในสถานการณ์ที่ว่ามีการกระเทาะกันแบบไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย เราดูเขากระเทาะกันหรือว่าตัวเราเองโดนเขากระเทาะอะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นการเหมือนให้เราวางในเรื่องของ อัตตาอีโก้ของเราหรือว่าการเป็นตัวตน จิตที่เรายึดติดมานะคะ ในการที่เราเป็น มนุษย์เราก็ยังจะมีแบบรักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เราได้ฝึกจิตวิญญาณได้ฝึกการยกระดับการพัฒนาเราก็จะสามารถรู้สภาวะได้มากขึ้น อย่างเช่นหลังจากที่เรานะคะโดน การเทสบททดสอบเดิมๆซ้ำๆเราก็รู้ตัวได้เลยว่าอันเนี้ยมันกำลังโดนทดสอบอยู่ใช่ไหม สิ่งที่เราจะทำก็คือว่า เรากลับมาที่ใจของเราเองค่ะ อย่างหนูอะรู้ตัวใช่ไหมว่า เนี่ย ท่านอะหรือจักรวาลอะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กำลังทดสอบหนูอยู่ว่าหนูอะจะยังสามารถที่จะแบบ ไม่เถียงเขาได้ไหม ไม่ไปตัดสินเขาได้ไหม หรือไม่ไปบัฟเขาได้ไหม ถ้าเป็นปกติที่ว่าจะต้องแบบ เถียงกลับใช่ไหม แต่รอบนี้คือไม่เถียงค่ะ เพราะเรารู้ว่าอันนี้คือบททดสอบที่มันสอบตกต้องล้ำชั้นนะทุกคน ก็เลยต้อง <laughs> เรียนอยู่นั่นแหละ มันก็คือสอบไม่ผ่านแต่ทีนึง แต่เมื่อไหร่ที่เราวางแล้วใช่ปะ มันเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ขึ้นมาก อยากจะบอกว่าการที่สภาวะภายในเราอะค่ะ มันสะท้อนสถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะ แบบบางคนอะ คิดอยู่นะว่าแบบจะไปเปลี่ยนคนนั้นคนนู้นทำไมคนนี้ไม่ทำอย่างนั้น คนนั้นไม่ทำอย่างนี้ คุณไปเปลี่ยนเขามันไม่ได้ไง คุณต้องจบที่จิต คือถ้าจบที่เรามันเบาที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนูลองทำมาหลายวิธีแล้ว พยายามแบบ ไปปรับไปเปลี่ยนคนอื่นมันไม่ได้ แต่พอเรารู้ตัวใช่ปะ เรารู้ว่า เนี่ย เขาอะเคยโดน ทำมาแบบนี้หรือเขาอะอาจจะเคยแบบว่ายึดติดกับเรื่องของตรงนี้เขายังไม่รู้ในส่วนของบททดสอบนี้หรือยังไม่เคยเจอหรืออาจจะยังไม่ได้คิดถึงตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ แค่ รับฟังหรือเราก็แค่แบบ ไม่ได้แบบ เรากับเขาคือมันเหมือนความคิดเห็นหรือคลื่นหรือพลังงานมันอาจจะไม่ตรงกันแล้วก็ แค่ปล่อยผ่านอะ ไม่ได้อะไรก็คือต่อให้เราไม่ชอบในสิ่งที่เขา พูดมาแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่รับฟังนะเราไม่ใช่แบบว่า ไม่รับฟังคนอื่นเราก็รับฟังแต่แค่ ก็เรามีความคิดเห็นของเราแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แค่รับเอาไว้แล้วก็มาพิจารณาดูแต่เราก็แค่แบบไม่ดิ้นไปตามเกมอะไม่เล่นไปตามเขาอะถ้าเราไม่ยับยั้งใจแล้วเราแบบ ไปเถียงเขาอีกไปแก้ตัวไปแบบพยายามขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ เจอเทสวนอีกแน่ๆแต่เมื่อไหร่ที่เรา ลองที่จะแบบ สงบในจิตเราก็คิดซะว่า เรา ยอมแพ้บ้างก็ได้บางทีบางเรื่องเราก็ไม่ต้องชนะหมดหรอก ใช่ไหม บางทีเถียงไป ชนะไปมันไม่ได้อะไร มันได้แต่ความแบบ แตกหักหรือเปล่ามันได้แต่ความโมโห มันได้แต่ความ พลังงานแบบไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งเราและเขามันก็ แตกออกจากกันด้วยไม่ใช่แค่กับ สถานะที่เป็น เพื่อนอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคนรักหรือว่าในเรื่องของ คนรู้จักอะไรก็ได้ทำได้หมดเลยเพราะว่าที่หนูลองมาจากที่แบบแม่เขาเคย ว่าเราอะไรเงี้ยใช่ป่ะแบบเราก็แบบเงียบ แล้วเราก็แบบว่าโอเค เราคิดซะว่าท่านไม่ได้มาทางเราท่านไม่ได้แบบ เข้าใจคำว่าแบบ รักไร้เงื่อนไขคืออะไรเมตตาอภัย รักทุกคนเหมือนกันคืออะไรคือหนูก็แค่วางว่าโอเค เรารักเมตตาอภัยให้กับท่านนะท่าน เป็นแบบนี้เพราะว่าท่านห่วงเราท่าน เห็นเรามาเป็นเด็กเสมอแม่จะเห็นเราเป็นเด็กเสมอส่วน คนรักก็คือ หรือคนที่แบบอยู่รอบตัวอะไรเงี้ยเขาก็ อาจจะเคยโดนกระทำมาเข้าใจป่ะคือบางคนก็แบบเคยโดนกระทำมาแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่ถูกต้องอะไรเงี้ยหรือความเจ็บช้ำปมในอดีตของเขามันก็ทำให้เขามาตัดสินเราหรือว่าทำให้เขามาทำแบบนี้กับเรา คือทุกคนน่ะมันจะมีแบบจุดพีคจุดที่แบบ ทำให้เราต้องมาวางอ่ะ มันเป็นการที่แบบจบ เขาเรียกว่าเคลียร์วาระนะเหมือนแบบมาชดใช้ซึ่ง มาสอนนะเป็นครูรู้ให้กันและกันนะคุณก็ต้อง เรียกว่า ชื่นชมปะหรือว่า ขอบคุณเขานะที่เขามาสอนให้เราแบบได้รู้ว่า สิ่งนี้คืออะไร ให้รู้ว่าเรายังมีตรงไหนที่ต้องแก้ไขบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คือนอกจากเรื่องแบบ คนที่แบบ เข้ามาเทสอะไรเงี้ยสุดท้ายหนูวางได้หมดใช่ป่ะหนูแบบโอเครักไร้เงื่อนไขใครส่งพลังงานอะไรมาหนูส่งรักไร้เงื่อนไขให้เมตตาอภัยแล้วก็ปรารถนาดีกับเขา และ อยู่ๆเขาก็แบบ หายไปเองอะไรเงี้ย vibration ไม่เท่ากัน separate ไปจ้าหรือบางท่านก็คือ บางคนก็คือแบบว่าเบาลงอย่างแบบครอบครัวอย่างเงี้ยมันยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมมันหนีไม่พ้นน่ะแม่ลูกอะไรเงี้ย ก็ยังมีแบบว่าวางได้อะไรเงี้ยก็คือแบบจากที่แบบ คอยบ่นคอยว่าอะไรเงี้ย เรานิ่งไปเขาก็งงว่าแบบเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แบบไม่เถียงแล้วความแบบปะทะอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงใช่ปะก็เลยแบบมันทำให้แบบ รักกันมากขึ้นหนูโอเคนะรักกันมากขึ้นคือรู้เลยว่าสภาวะภายในเราโอเครักไร้เงื่อนไขเมตตาภัยให้ท่านได้ปุ๊บ ท่านก็เบาลงกับเราไม่ค่อยมาจู้จี้จุกจิกกับเราแหละแต่ด้วยความเป็นห่วงเขาก็จะแสดงแบบนั้นเอง คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานสังคมอะไรก็แล้วแต่ที่เจอมาเหมือนกันเลย คือถ้าเขาไม่ separate ไปจากเราเขาก็จะดีกับเรามากขึ้นค่ะอันนี้แหละเป็นส่วนที่พิสูจน์ให้เห็นว่า สภาวะภายนอกเป็นยังไงก็คือสถานการณ์ภายนอกก็จะเป็นอย่างนั้นสภาวะภายในคือสถานการณ์ภายนอก มันสะท้อนกัน ถ้าคุณมัวแต่ไปปรับภายนอก มันไม่หายคุณต้องกลับมาจบที่จิตของเราจบที่เราเบาที่สุดค่ะ อันนี้ เปิดไพ่มา บอกว่า หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้วเวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างเห็นไหม ต้องมาใส่ใจภายในของตัวเองนะคะแล้วก็ขอองค์พ่อว่า เนี่ยสถานการณ์ที่เจอเนี่ยคือแนะนำอย่างไรบ้างท่านก็บอกว่า transformation ก็คือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านส่วนบุคคลนะคะก็คือเนี่ยค่ะมันเป็นการที่แบบ เราเปลี่ยนตัวเองปุ๊บ ภายนอกก็เปลี่ยนค่ะ แล้วก็อันนี้นะจะแนะนำนะใครที่แบบเนี่ยเจอแบบ วาระการแบบเนี่ยอันนี้ดีมากเลยชาลอยเป็นอะไรที่หนูชอบมากมีสติอยู่กับปัจจุบันจ้า อันนี้อเมติสนะคะก็ช่วยเคลียร์พวกความฟุ้งซ่านนะคะเจอสภาวะอะไรที่แบบเป็นพลังงานไม่ดีอะไรพวกนี้อันนี้พวกเนี้ยติดมากเลยนะ เป็นจักระแบบ จักระ6 7อะไรเงี้ยน้ำเงินม่วงก็คือแบบ อย่างรู้ตรัสรู้แล้วก็เข้าใจตระหนักรู้แล้วก็มีสติอยู่กับตัวเองตรงนี้มันก็ช่วยได้นะใครที่แบบใช้เรื่องของการกระทบของทางพลังงานใช้พี่หินช่วยก็คือจะสามารถทำให้เราอ่ะมีสติอยู่กับปัจจุบันสามารถที่จะแบบ ผ่อนคลายคลายกังวลในเรื่องของสถานการณ์ที่เจอยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ